นะคะเราจะมาเรียนสระไอไม้มลายค่ะ สระไอไม้มลายนะ สระไอไม้มลายเนี่ยจะเป็นเสียง สั้นนะคะ เสียงสั้นนะคะเด็กๆนะคะ สระไอไม้มลายจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ นะคะ ข้างหน้าพยัญชนะ การ สะกดคำสระไอไม้มลายเนี่ยก็คือกอไอไก นะคะ กอไอไก นะคะ ฝึกอ่านผสมคำสระไอไม้มลายกันค่ะเด็กๆ คำที่หนึ่ง กอไอไก สอง วอไอไว สาม ลอไอไล สี่ ตอไอไต ห้า ปอไอไป หก ยอไอไย เจ็ด รอไอไร แปด งอไอไง เก้า หอไอไห เรามาดูตัวอย่าง คำผสมสระไอไม้มลายกันค่ะ ไฝ ฝอไอไฝ ฝอไอไฝ ไป ปอไอไป ปอไอไป ไถ ถอไอไถ ถอไอไถ ไต ตอไอไต ตอไอไต ไห หอไอไห หอไอไห ไว วอไอไว วอไอไว ไซ ทอรอไอไซ ทอรอไอไซ มะไฟ มออะมะ ฟอไอไฟ มออะมะ ฟอไอไฟ มะไฟ ตะไบ ตออะตะ บอไอใบ ตะไบ ตออะตะ บอไอใบ ตะไบ ลำไย ลออำลำ ยอไอไย ลำไย ลออำลำ ยอไอไย ลำไย กำไล กออำกำ ลอไอไล กำไล กออำกำ ลอไอไล กำไล ไก่ กอไอไกไม้เอกไก่ กอไอไกไม้เอกไก่ ไร่ รอไอไรไม้เอกไร่ รอไอไรไม้เอกไร่ ไผ่ ผอไอไผไม้เอกไผ่ ผอไอไผไม้เอกไผ่ ไข่ ขอไอไขไม้เอกไข่ ขอไอไขไม้เอกไข่ ไม้ มอไอไมไม้โทไม้ ไม้ มอไอไมไม้โทไม้ ไส้ สอไอไสไม้โทไส้ สอไอไสไม้โทไส้ ไหม้ หอมอไอไหมไม้โทไหม้ หอมอไอไหมไม้โทไหม้ ว่าย หอวอไอหวายไม้โท ว่าย หอวอไอหวายไม้โทว่าย เดี๋ยวเรามาฟังเพลงสระไอไม้มลายกันนะคะเด็กๆ
ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไว้ใช้สาระไอ ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไว้ใช้สาระไอ ไส้ ไก่ไส้ไก่ไส้ไก่ก็มีเสียงไอ ไข่ไก่มักมีกำไรทำไรมาไฟห่างไกลใจไหมว่องไวอยากใยทั่วไป ไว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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า เรไรชะไหนเฉื่อยชาเงยใครไถนาใช้สาระไอ ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไว้ใช้สาระไอ ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไว้ใช้สาระไอ ไซ